รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ในช่วงฤดูแล้งปีนี้ถือว่ามีความแห้งแล้งที่เข้าขั้นวิกฤตนะครับ การปรับตัวของพี่น้องเกษตรกรถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการทำการเกษตรในช่วงที่น้ำน้อย วันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรับมือวิกฤตภัยแล้ง จะต้องมีการปรับตัวอย่างไร วันนี้พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรเสรี สุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
สภาพอากาศในช่วงนี้เนี่ยถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงมากบางปีน้ำเยอะบางปีน้ำน้อยลงจนถึงขั้นวิกฤตเลยอย่างปีนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เกษตรกรควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างฮะ
คือขณะนี้เองเนี่ยนะฮะเกษตรกรเราเนี่ยนะฮะแน่นอนมันมีความล่อแหลมกับสภาพอากาศนะฮะจะสังเกตเห็นจากอะไรนะฮะถ้าเราดูเนี่ยไปที่ตัวเขื่อนเนี่ยจะเห็นภาพเลยว่าสีของตัวเขื่อนสีสันต่างกันนะฮะ
ครับ
เมื่อปีห้าสี่เนี่ยน้ำเข้าไปเต็มเขื่อนเลยนะฮะทางบนระดับบนนะฮะเห็นนะฮะที่ขาวระดับบนเนี่ยนั่นคือน้ำเต็มเขื่อนพอมาปีที่แล้วสีต่างระดับทางล่างก็คือปีที่แล้วนั่นเองปีนี้ระดับน้ำอยู่ปัจจุบันนี่
ครับ
นะนั่นหมายถึงว่าปีต่อปีเนี่ยมันแปรผันมากนะเพราะฉะนั้นการที่แปรผันอย่างเงี้ยนะฮะเกษตรกรก็จึงจำเป็นต้องรู้เพราะว่าอันนี้คือข้อมูลที่เขาจะต้องใช้น้ำแหละในฤดูแล้งเนี่ยเกษตรกรเขาจะเอาน้ำจากอ่างอย่างเดียวเพราะว่าฝนไม่มาแล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการใช้น้ำในฤดูแล้งใช้จากอ่างเนี่ยอ่างก็มีข้อจำกัดเมื่อน้ำน้อยเขาก็ต้องปล่อยให้กับเพื่ออุปโภคบริโภคนะฮะเพื่อรักษาระบบนิเวศเป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองเนี่ยก็ต้องติดตามข้อมูลอย่างชัดเจนนะฮะปีที่แล้วนี่เองนะฮะกับปีนี้เทียบกันง่ายๆก็คือมีน้ำน้อยกว่าปีที่แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
คือน้อยกว่าปีที่ผ่านมาครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเลยนะเฉพาะเขื่อนตัวนี้นะฮะปีที่แล้วเพราะฉะนั้นการที่น้ำน้อยเนี่ยข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้รัฐบาลกับจังหวัดเองเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยคุยกันแล้วนะว่าตกลงแล้วจะให้เกษตรกรสักเท่าไหร่ให้ผู้บริโภคสักเท่าไหร่นะนี่ระบบนิเวศเท่าไหร่รักษากติกาก่อนระดับแรกคือรักษากติกา
ครับ ครับ
นะคุยกันให้รู้เรื่องนะเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองเนี่ยเมื่อรู้ว่าความเสี่ยงกรณีนาปังปีนี้นะฮะท่านเก็บเกี่ยวนาปีตอนนี้นะเขาทำนาปีกันนะบริเวณลุ่มน้ำแถวเนี้ยนะทำนาปีขณะนี้จะเก็บเกี่ยวภายในเดือนธันวานี้จะเก็บหมดละนั้นเขาใช้น้ำตอนนี้จะเห็นว่ามีการสูบน้ำไปใช้ รัฐบาลหรือจังหวัดเองก็ขณะนี้ก็ช่วยเหลือเขาก็สูบไม่เป็นไรช่วงนี้นะฮะเพราะถือว่า เขาเป็นเกษตรกรที่ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเขาเชื่อฟังมา
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ทำนานาปังปีที่แล้วเขาก็มาเริ่มนาปีช้าเขาก็ต้องเก็บเกี่ยวช้านะแต่ทำไปถึงเก็บเกี่ยวเสร็จธันวาปุ๊บเนี่ยหลังจากนี้ต่อไปแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องหยุดนาปัง นะเพราะว่าไม่มีน้ำให้แล้วสี่เดือนข้างหน้ามกราถึงพฤษภาเนี่ยจะเป็นเดือนที่ซึ่งความเสี่ยงอันดับแรกมาก็คือว่าถ้าน้ำถ้าท่านยังทำนาปังอยู่เนี่ยน้ำจะไม่เพียงพอสำหรับผู้บริโภคท้ายน้ำ
อืม ครับ
แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านไม่ได้ทำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยในคนในลุ่มน้ำนะฮะก็จะช่วยเหลือแบ่งปันกันได้นะแต่ถ้าเหนือน้ำทำท้ายน้ำเนี่ยจะมีปัญหาหนักมากขึ้น
อันนี้หมายถึงน้ำในการอุปโภคบริโภคใช่ไหมฮะ
ครับ
ทางด้านท้ายน้ำที่จะได้รับผลกระทบหากต้นน้ำเนี่ยสูบไปทำนา
ใช่ ใช่ ถูกต้องใช่ครับทีนี้พอหลังจากเดือนพฤษภาไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็จะเจอความเสี่ยงที่สองนะความเสี่ยงที่สองคือว่าการที่ฤดูกาลมันเปลี่ยนไปนะฮะปีที่แล้วเนี่ยฤดูฝนมันล่าช้าไปประมาณสามสัปดาห์ ปีนี้ ถึงเดือนพฤษภาหน้าเนี่ยฝนจะมาพฤษภาหรือเปล่าเนี่ย ขณะนี้มีแนวโน้มสถานการณ์ก็จะช้าช้าไปอีกนะฝนอาจจะล่าช้าไปหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้น
อืม
ท่าน เกษตรกรเนี่ยก็ต้องฟังข้อมูลนะว่าถ้าท่านไม่ทำนาปังช่วงมกราเนี่ยท่านจะหวังทำนาปีถูกไหมนาปีปีนี้เนี่ยถ้าท่านลงไปเมื่อเมษาพฤษภาเนี่ย น้ำเขาไม่มีในอ่างให้ท่านแล้ว
ครับ
นะท่านจะต้องอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว
คือต้องรอน้ำจากธรรมชาติเท่านั้นนะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าฝนล่าช้าไปเนี่ยท่านเสียหายแน่
อืม
เสียหายหนักแน่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือประเด็นว่า ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ต้องสื่อไปถึงนะฮะ อาจจะต้อง เลื่อนระยะเวลาการปลูกไปนะไปลงเอาปลายมิถุนาหรือกรกฎาแบบปีที่แล้วก็ได้นะงั้นผมก็คาดว่าปีนี้เนี่ยฝนจะปีหน้านะฮะฝนอาจจะช้าไปนะหนึ่งเดือน
ครับ
แล้วก็ในช่วงฤดูฝนหลังจากกรกฎาไปแล้วนะฝนจะดี
ครับ
นะท่านจะยิ้มได้หลังกรกฎา
อันนี้มีการคาดหมายลักษณะอากาศเอาไว้แล้วนะฮะ
ใช่ครับมีการคาดการณ์ไว้อย่างนั้น
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยคาดว่าฝนจะมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนะฮะ
กรกฎา ครับฝนจะดีครับ
ดังนั้นเกษตรกรเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม เรารู้สถานการณ์ข้อมูลเรื่องน้ำแบบนี้แล้ว
ใช่ ครับ
น้ำในเขื่อนไม่มีนะฮะตั้งแต่ปลายปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
ฝนจะมาอีกครั้งหนึ่งในเดือนกรกฎาคม
ใช่ครับ
ดังนั้นการเพาะปลูกเนี่ยก็ต้องมีการวางแผน
ถูกต้องฮะช่วงฤดูหลังทีนี้เกษตรกรก็อาจจะมีปัญหานะฮะว่าเอ๊ะถ้าเขารอช่วงกรกฎาเนี่ยเขาปลูกน้ำจะท่วมเขาอีก
ครับ
เนี่ยมันคือเป็นมันเป็นความที่ ธรรมชาติกับแนวปฏิบัติเนี่ย มันจะไม่สอดคล้องกันมากเพราะว่าผู้ที่อยู่ในที่ลุ่มเนี่ยเขาจะมักจะปลูกพฤษภาหรือหรือเมษาเพื่อเขาหนีน้ำท่วม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น ปีหน้าเนี่ยผมบอกแล้วว่ากรกฎาฝนจะดีนั่นหมายว่าอาจจะมีน้ำท่วมในที่ที่ลุ่มต่ำ
ครับ อ่า คือฝนอาจจะมีปริมาณที่มากขึ้น
ใช่นะช่วงกรกฎานะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
แต่ท่านจะปลูกเร็วก็เสี่ยงกับน้ำไม่มีช่วงสองเดือนแรกอีก
อืมทำยังไงฮะแบบนี้
เนี่ยตรงนี้มันเป็น นะทำไงก็คือผมก็แนะนำว่าช่วงสองเดือนแรกเนี่ยพฤษภามิถุนากรกฎาท่านปลูกพืชอย่างอื่นที่ใช้น้ำน้อยได้ไหมนี่คือปรับตัวแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการปรับตัวพืชใช้น้ำน้อยเนี่ยก็เท่ากับว่าท่านก็ช่วยเหลือละนะช่วยเหลือทุกคนนะทุกคนมีส่วนร่วมช่วยเหลือประเทศนะรัฐบาลก็ต้องมาดูตลาดที่ท่านปลูกพืชประเภทไหนนะว่าช่วงสองเดือนสามเดือนเนี่ยว่าถ้าฝนล่าช้ามาแล้วเนี่ยรายได้จะเอามาจากไหนเราเข้าใจเกษตรกรเราเห็นใจเกษตรกรแต่ว่าภาพรวมของประเทศต้องอยู่รอด
ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญว่ารัฐบาลคงต้องมาเจาะละแต่ละพื้นที่จะปลูกอะไรถั่วเขียวข้าวโพดมันสำปะหลังอะไรก็ว่าไปหาตลาดให้
ครับ
นะพอหลังกรกฎาปุ๊บเนี่ยท่านจะปลูกกรกฎาปลูกเลยนะแต่อย่าลืมความเสี่ยงเรื่องน้ำท่วมอีกนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็จะเป็นประเด็นที่ซึ่งท่านต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นการคาดการณ์ไม่สามารถบอกท่านได้อย่างแม่นยำณขณะนี้หรอกเพราะมันมีความเสี่ยงอยู่ในตัวนะครับ
ครับ นี่คือการเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกรนะครับ อย่าเพิ่งกุมขมับนะฮะ
ครับ
พอฟังการชี้แจงสถานการณ์น้ำไปแล้ว เอ๊ะ พอจะปลูกช่วงนี้ก็ไม่มีน้ำ พอรอน้ำฝนมาก็อาจจะเป็นวิกฤตน้ำท่วมไปอีก
ใช่ครับครับ
นะฮะก็ต้องมีการปรับตัว โดยทางออกที่ท่านแนะนำเนี่ยก็คือในช่วงพฤษภา
ใช่
เมษาพฤษภาเนี่ยให้ปลูกเป็นพืชใช้น้ำน้อยแล้วต้องรอติดตามนโยบายจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ว่าจะมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้าง
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ซึ่งท่าน ท่าน ท่านได้มองถึงอนาคตไหมฮะว่าควรที่จะมีการ support เกษตรกรตรงไหนบ้างฮะ
คือขณะนี้เองรัฐบาลเนี่ยได้มีมาตรการหลายมาตรการมากนะฮะเอ่ออย่างกรณีเงินช่วยเหลือเนี่ยนะฮะรัฐบาลก็ออกมาในเชิงของให้ตำบลละห้าล้านนะฮะเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยกับองค์กรปกครองส่วนท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรเนี่ยต้องไปคุยกันว่าเอ๊ะในช่วงแล้งที่เขาจะปลูกพืชใช้น้ำน้อยเนี่ยเขาควรจะมีบ่อมือสระพืชใช้น้ำน้อยหมายถึงว่าก็ต้องใช้น้ำนะไม่ใช่หมายว่าถ้าไม่มีน้ำไปปลูกก็ไม่ได้นะแต่มันใช้น้ำน้อยกับปกติ
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นจะต้องมีงบประมาณลงไปขุดนะขุดบ่อขุดสระให้เขาเนี่ยกรณีแรกนะเงินช่วยเหลือกรณีที่สองก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับตลาดนะฮะรัฐบาลก็ลงมาว่าจะทำยังไงให้ตลาดที่เขาปลูกแล้วเนี่ยถั่วเขียวไม่ oversupply และจนจะทำทำให้เขาขาดทุนนะปลูกข้าวโพดก็ตามก็ตลาดพวกนี้ก็ต้องลงมาดูนะมาตรการที่สามก็คือว่ารัฐบาลจะต้องมาคุมราคาพืชผลนะราคาข้าวของเครื่องใช้เนี่ยโดยปกติทั่วไปเนี่ยในในภัยแล้งเกิดขึ้นนะข้าวของจะแพง
ครับ
นะฮะราคาสินค้าเนี่ยอาจจะบางอย่างก็ขาดไป
อืม
นะราคาสินค้าเกษตรเนี่ยอาจจะดีขึ้นบางอันเพราะฉะนั้นมันก็เลยรัฐบาลต้องลงมาคุมนะประเด็นถัดมาก็คือจะช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนส่วนครอบครัวยังไงนะเช่นดอกเบี้ยเงินกู้นะฮะที่เขาเป็นหนี้ธกสอยู่แล้วเนี่ยยืดอายุหนี้คือรัฐบาลก็มาดูแล้วนะรายไหนที่ประพฤติตนที่เชื่อฟังเนี่ยรัฐบาลบอกว่ายินดีเลยสนับสนุนนะฮะอันสุดท้ายก็คือว่าเรื่องการลดค่าใช้จ่ายทางด้าน กรณีสาธารณูปโภคนะฮะค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็ต้องจ่ายนะเพราะฉะนั้นหลายๆมาตรการเนี่ยมันไม่สามารถจะบอกได้ว่าต้องใช้มาตรการนี้นี้นี้แต่จะผสมผสานอย่างไรให้ให้ความพึงพอใจและก็ช่วยเหลือเกษตรกรได้เต็มที่เนี่ยตรงนี้ต้องประเมินไป
ครับ
นะประเมินไปปรับเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ในปีหน้าเนี่ยนะฮะ
ครับใช่ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่น่าติดตามก็คือเรื่องของสภาพภูมิอากาศ
ครับ
กับความเปลี่ยนแปลงที่เดี๋ยวนี้เรียกได้ว่าฝนฟ้านี่ก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล ท่านมีการคาดการณ์สภาพอากาศในอนาคตของประเทศไทยยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ คือขณะนี้เรามีการคาดการณ์ร้อยปีข้างหน้านะฮะในสภาพ ประเทศไทยทั่วทุกจังหวัดแล้วนะฮะ โดยเฉพาะเรามาในจังหวัดที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะเพราะว่ามีน้ำต้นทุนที่เป็นเขื่อนสิริกิติ์นะฮะ เราก็มีคำงนว่าอนาคตสามสิบปีห้าสิบปีร้อยปีเนี่ยอุตรดิตถ์จะมีน้ำต้นทุนเพียงพอให้กับเกษตรกรอุปโภคบริโภคหรือไม่นะแล้วก็พบว่าอย่างนี้พบว่า
ครับ
แถวแถวอ่างสิริกิติ์เนี่ย ในอนาคตข้างหน้า น้ำดีนะ นะน้ำดีในหน้าฝน
ครับ
นะหน้าฝนฝนจะตกนะ ประเด็นสำคัญคือหน้าแล้งจะไม่ค่อยดี นะนั่นหมายถึงว่าการบริหารจัดการฝนทุกเม็ดที่ตกเนี่ยมันมีความสำคัญที่ต้องเก็บไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนั่นนั่นประเด็นหนึ่งนะประเด็นที่สองในอนาคตสามสิบปีห้าสิบปีร้อยปีเนี่ย เราจะเผชิญกับภาวะแล้งถี่กว่าภาวะฝนหรือน้ำท่วม นะเพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องของการไม่มีน้ำกินน้ำใช้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสุดนะเรื่องรองรองลงมาคือเรื่องน้ำท่วมนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกังวลว่าน้ำจะท่วมเราและเราเสียหายเราควรจะกังวลว่าน้ำจะไม่มีใช้ให้กินในอนาคตเนี่ยเพราะว่าน้ำมีอยู่จำกัดนะเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำมีอยู่จำกัด เราก็ต้องกลับมาดูตัวเองมากกว่าที่จะไปขอร้องหรือไปร้องขอให้กับรัฐบาลหาน้ำให้ใช้หาน้ำให้ใช้น้ำมันมีอยู่จำกัดไงเหมือนกับเงินในกระเป๋าเรามีอยู่ร้อยบาทนะ
ครับ
อนาคตเนี่ย ร้อยบาทตัวเนี้ยนะอย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะเราจะเจอกับแปดสิบบาทห้าสิบบาทบ่อยมากกว่าเจอหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าอะไรเราก็ต้องมาลดการใช้จ่ายของเราใช่ไหมฮะเช่น ขณะนี้เกษตรกรทำปลูกข้าวเนี่ยฮะ ข้าวเราต้องยอมรับว่าเป็นพืชที่กินน้ำมากนะทั่วโลกบอกเลยข้าวเนี่ยกินน้ำมากหนึ่งไร่เนี่ยใช้น้ำประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหก ร้อย ลูกบาศก์เมตร
ครับ
นะต่อฤดูกาลสี่เดือนนะทำอย่างไรเราจะให้หนึ่งไร่เนี่ยกินน้ำสักครึ่งหนึ่งได้ไหมนะฮะมีวิธีการหลากหลายนะฮะที่จะทำเช่นปรับตัวให้ใช้ เป็นลักษณะนาเปียกสลับแห้งนะเราสังเกตว่าเกษตรกรเนี่ยเขากังวลว่าน้ำจะไม่มีเขาก็สูบไปสูบไปไว้ในนาขังไว้ประมาณสิบห้าเซนยี่สิบเซนเราสังเกตเห็นในนาจะมีน้ำขังเพราะฉะนั้นมันมีงานวิจัยรองรับว่าน้ำขังเหล่านั้นไม่มีประโยชน์เลย
ครับ คือสามารถสูบไปน้อยกว่านี้ก็ได้
น้อยกว่านี้ได้หรือบางครั้งปล่อยให้มันแห้งไปหมาดๆได้
ครับ
นะนั่นคือเปียกสลับแห้งนะแล้วผลผลิตก็จะดี
ครับ
นะเพราะกรณีอย่างนี้คือการปรับตัวอย่างหนึ่งนะซึ่งเกษตรกรเองต้องเรียนรู้ในเมื่อน้ำต้นทุนน้ำจากฟ้ามีจำกัด แต่ท่านใช้เท่าเดิมก็เท่ากับว่าท่านจะขาดขาดขาดแคลนน้ำเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องลดการใช้ของท่านให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลให้สูงขึ้นนะการระเหยจากอ่างการส่งน้ำไปตามคลองชลประทานแบบเปิดที่สัมผัสกับอากาศแสงแดดเนี่ยกรมชลประทานรัฐบาลก็ต้องมาคิดว่าเราสูญเสียน้ำเนี่ยวันละหลายล้านนะ
ครับ อ๋อครับ
แต่ละอ่างอย่างกรณีสิริกิติ์เนี่ยวันหนึ่งล้านหายไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราเสียดายไหมหนึ่งล้านไร่เออหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะช่วยเกษตรกรได้มากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเอามาคิดและรวมกัน
ครับ
นะครับ
หมายถึงแบบนี้ในอนาคตคลองส่งน้ำเนี่ยอาจจะเป็นแบบปิดนะฮะเป็นท่อส่งน้ำที่เหมือนท่อส่งน้ำมันอะไรประมาณนี้
ถูกต้องเป็นไปได้ มี ถูกต้องครับในเมื่อน้ำไม่จำกัดก็ต้องหันไปแบบนั้นนะครับ
ครับผมนี่คือเรื่องราวที่ในอนาคตเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัว
ครับ
เพราะว่าในอนาคตที่มีการคำนวณมีการคาดการณ์เอาไว้เนี่ยคือจะเป็นแล้งมากกว่าน้ำท่วมสลับกันไป
ครับต้อง ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วอย่างปีนี้เนี่ยฮะถือว่ายังไงฮะวิกฤตไหม
ครับ ปีนี้เนี่ย
ระดับน้ำขนาดนี้ฮะ
คือประเด็นก็คือว่าถามว่าวิกฤตไหมวิกฤตสำหรับภาคเกษตร
ครับ
นะแน่นอนภาคเกษตรเนี่ยปกติเนี่ยในฤดูนาปังเนี่ยนะฮะก็คือว่าสมมุติผมยกตัวอย่างนะฮะว่าขณะนี้ปีนี้เรามีน้ำต้นทุนนะฮะก็คือเราจะมีการคำนวณทุกๆวันที่หนึ่งพฤศจิกาว่าน้ำสำหรับใช้ปีหน้าเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
นะปรากฏว่าน้ำจากสี่เขื่อนหลักนะฮะเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์แควน้อยป่าสักเนี่ยรวมกันแล้วมีประมาณ สี่พัน ล้านนะฮะ สี่พัน ล้านเนี่ยช่วงนี้ไปถึงหกเดือนข้างหน้าเนี่ยฮะเขาก็วางแผนว่าจะใช้ประมาณ สามพัน ล้านสำหรับอุปโภคบริโภคนะฮะสัก หนึ่งพัน ล้านนะสำหรับรักษาระบบนิเวศขับไล่น้ำเค็มมั่งอะไรมั่ง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะฮะรวมๆกันแล้วเนี่ยนะเขาจะใช้หกเดือนเนี่ยนะประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านนะนั่นหมายความว่าจาก สี่พัน ล้านเราก็จะมีน้ำเหลือประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะฮะสำหรับตั้งแต่พฤษภาเห็นไหมแสดงเห็นว่าอะไรการควบคุมให้ใช้ สองพันเก้าร้อย เนี่ยไม่ได้ให้เกษตรเลยเห็นไหมนั่นมันเกษตรวิกฤตเราต้องยอมรับเกษตรวิกฤตแต่การวิกฤตครั้งนี้ทำเพื่อประเทศเพราะว่ามันไม่มีน้ำให้กับภาคเกษตร
ครับ ครับ
นะแต่คนจะต้องอยู่รอดคนต้องมีน้ำกินน้ำใช้นะวิถีชีวิตต้องเดินต่อไปถ้าไม่มีน้ำจะทำยังไงน้ำคือชีวิตเนี่ยก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการไว้
ครับ
หนึ่งพัน ล้านเนี่ยก็เพื่อที่จะหลังจากพฤษภาไปแล้วเนี่ยให้เกษตรกลับมาทำได้นะแต่ว่าปีนี้อย่างที่เรียนข้างต้นแนวโน้มฤดูฝนปีหน้าจะล่าช้าไปอีกเพราะฉะนั้น
อืม
หนึ่งพัน ล้านที่การไว้อาจจะไม่เพียงพอผมถึงเรียนว่าหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยช่วงพฤษภาเนี่ยนะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเมื่อไม่มีน้ำจากอ่างให้ท่านเนี่ยฝนก็ไม่ตกเนี่ยมันจะเกิดวิกฤต double เลยสูงขึ้นไปอีกเพราะว่าท่านลงไปแล้วไงท่านลงนาไปแล้วแล้วไม่มีน้ำให้ท่านเนี่ยมันมีความสูญเสียเกิดขึ้นรัฐบาลเองก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ลักษณะต่างๆปีนี้ผมถือว่าเป็นปีวิกฤตสำหรับภาคเกษตร
ครับ
นะครับ
แต่ภาคส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือยังสามารถที่จะใช้น้ำได้ตามปกติ เนื่องจากภาคเกษตรเนี่ยที่เกิดวิกฤตขึ้นเนี่ยเพราะเขาเสียสละให้กับภาคส่วนอื่นๆนะฮะน้ำอุปโภคบริโภคนี้ยังสามารถใช้การได้ตามปกติ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง ครับถูกต้องครับ
และเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะอยากทราบนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยปริมาณน้ำที่ใช้ในภาคการเกษตรรวมถึงน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคเนี่ย
ครับ
จะเป็นยังไงฮะมีการคาดการณ์เอาไว้หรือยังครับ
คือขณะนี้เองนะฮะทางรัฐบาลทางราชการก็ยังไม่ได้คาดการไว้นะฮะแต่โดยข้อมูลพื้นฐานนะฮะฐานข้อมูลของผมเนี่ยผมก็มองไว้แล้วว่าปีหน้าตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงตุลานะฮะฝนจะดี นะและการที่ฝนดีนั่นหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าน้ำต้นทุนปีหน้าเนี่ยจะดีกว่านี้เมื่อถึงเดือนพฤศจิกา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ อดเปรี้ยวไว้กินหวานหน่อยก็คือหมายว่าปีนี้ปีหน้าแล้ง เราไม่ค่อยดีแต่หลังจากปีฝนฝนมาปีหน้าฝนจะดี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีน้ำทำนานะช่วงปีแล้งปีหกสิบอย่างเงี้ยนะฮะนาปังนะต้นฤดูหกสิบเนี่ยเราก็จะดีนะฮะทีนี้ถามว่าดีขนาดไหนเนี่ย ตัวเลขเนี่ยมันก็คงจะแกว่งอะนะฮะแกว่งแกว่งเพราะว่าอย่าลืมว่ารอบเวลาของความแล้งเนี่ยมันจะสิ้นสุดลงกลางปีหน้าละ
ครับ
นะก็คือหลังจากกลางปีหน้าไปฝนจะเริ่มมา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 นะฮะเพราะฉะนั้น เราจะเข้าไปสู่โหมดของความเปียก
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกังวลปีหกสิบแล้ว
ครับ
นะเฮ้ยตกมามากเกินไปฉันจะท่วมหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเกษตรกรต้องปรับตัวอย่างเงี้ยปีต่อปี สองปีต่อสองปีอย่างเงี้ยนะหรือปีต่อสองปีอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเกษตรกรไม่สามารถจะบอกว่าฉันจะทำอย่างนี้แล้วจะใช้ทุกๆปีได้
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนไปนะมันมีความแปรปรวนเข้ามา สมทบอีกเพราะฉะนั้น จึงเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะยึดหลักว่าพฤษภาฉันจะปลูกฉันต้องปลูกนะฮะพอมกราฉันทำนาปังฉันต้องทำ
ครับ
อย่างเงี้ยมันมันพฤติกรรมเหล่านี้มันต้องปรับแล้ว
ปรับตามสภาพอากาศที่มีความเปลี่ยนแปลงไปแต่ก่อนเนี่ยร้อนฝนหนาวแต่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอ่าสภาพอากาศเดิมหลักเนี่ยฤดูหลักๆเนี่ยอาจจะยังอยู่แต่จะมีวงรอบที่เป็นวงรอบแล้งวงรอบที่เป็นน้ำเข้ามาอีก
นะครับ ถูกต้องใช่ครับ ครับ ถูกต้อง ใช่ฮะเรือนที่จะเริ่มมีฝนปรับไปแล้วนะฮะอาจจะส่วนใหญ่ก็จะช้าขึ้น
ครับ
นะฮะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดพฤติกรรมที่ซึ่ง เรื่องพายุอีกบางคนก็บอกว่าหวังว่าพายุจะเข้านะฮะเพราะฉะนั้นปีที่อากาศกระทบกระเทือนเนี่ยปีแล้งเนี่ย พายุเนี่ยมักจะไม่ค่อยเข้าเรา
ครับ
นะเขาว่าอะไรเพราะว่าต้นกำเนิดพายุเนี่ยนะมันจะไปเกิดเอาห่างจากประเทศเรามากขึ้นนะก็ไปทางตะวันออกของฟิลิปปินส์ไกลๆเลยนะเพราะฉะนั้นระหว่างพายุเดินทางมาเนี่ยพายุระหว่างเดินทางมามันอยู่บนโลกเพราะฉะนั้นอิทธิพลของโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยนะเราสังเกตดูเพราะเราเราทำแบบเนี้ย
ครับ
หนีศูนย์คือจะไปตรงนี้หนีศูนย์เพราะฉะนั้นพายุมาเนี่ยเจออิทธิพลหนีศูนย์ปั๊บมันก็จะเลี้ยวหมด
อืม
เลี้ยวหมดเพราะฉะนั้นสังเกตว่าทำไมญี่ปุ่นไต้หวันน้ำท่วมหนักเห็นไหมก็เป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้เพราะฉะนั้น โอกาสอย่างนี้พายุเนี่ยจะไม่ได้ แต่มันจะสิ้นสุดแล้วนะปีแล้งมันจะไปไปปีเปียกแล้ว
ครับ
ปีเปียกทีนี้แหละพายุจะเข้าแล้วทีนี้ท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกว่าพายุเข้าตรงไหนบริเวณไหนมีทางระบายน้ำพอเพียงยังถ้าเข้ามาแล้วอย่าให้ขังน้ำท่วมนานๆข้าวจะตายอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันเป็นเรื่องของการติดตามสภาพอากาศนะฮะเราจะต้องปรับตัวให้ทันนะครับ
อืม ครับผมอย่างนี้ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ซึ่งถือเป็นวงรอบของปีเปียกเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้น
ใช่ใช่ถูกต้องใช่ครับ
สุดท้ายครับ พี่น้องเกษตรกรชมอยู่ ท่านอยากฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรในการปรับตัวเข้ากับสภาพภูมิอากาศที่
ครับ
ตอนนี้เนี่ยส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อพวกเขาแล้วครับ
ครับ คือผมผมเน้นย้ำหลายหลายหลายครั้งนะฮะว่า อดีตที่ผ่านมาที่ท่านเคยทำสามสี่สี่สี่ปีนะมันไม่สามารถจะยืนยันว่าท่านจะทำอย่างนั้นต่อไปในอนาคตได้ นะซึ่งมันก็ยืนยันออกมาแล้วว่าปีนี้นะปีที่แล้วเนี่ย ถ้าท่านทำแบบเดิมท่านเสียหายนะเช่นท่านบอกว่าท่านจะปลูกเมษาปลูกพฤษภาใช่ไหม ปีที่แล้วถ้าเขาไม่ส่งน้ำไปให้ท่านจากอ่างนะฮะอ่างเขาสำรองไว้ให้ท่าน สี่พัน ล้านนะฮะปีที่แล้วเนี่ยเพราะว่ามีน้ำต้นทุนเขาไปช่วยท่านเดือนพฤษภาเพราะว่าฝนมันล่าไปเดือนหนึ่งนะสามสัปดาห์เกือบเดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวอย่างเนี่ย ท่านทำแบบเดิมไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องปรับตัวเองอย่าไปให้ธรรมชาติปรับเพราะว่าธรรมชาติเข้ามาโดยที่ไม่มีวิทยาศาสตร์จะคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำแน่นอน
ครับ
นะ คาดการณ์ว่าฝนจะตกอีกสัปดาห์หนึ่งกับคาดการณ์ว่าฝนจะตกอีกสามเดือนเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะเพราะฉะนั้นท่านต้องบริหารความเสี่ยงมีข้อมูลเยอะๆแล้วก็ท่านจะต้องบริหารว่าตกลงเนี่ยแผนที่หนึ่งท่านทำแบบนี้แผนที่สองแบบนี้แผนที่สาม แนวโน้มเป็นอย่างนี้ท่านทำแผนที่สาม นะฮะเลื่อนเวลาการปลูกปลูกพืชใช้น้ำน้อยแบบนี้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น อนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดนะเพราะฉะนั้นคนที่มีข้อมูลมากที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวไปตามสภาพภูมิอากาศ
โหการปรับตัวแบบนี้ไม่เพียงเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเท่านั้นนะฮะ
ครับ
หน่วยงานราชการต่างๆที่มีความเชื่อมโยงกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะต้องเปิดตำราเล่มใหม่แล้วฮะมีการปรับตัวเพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกรไม่ให้ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ ใช่ครับ ครับถูกต้องใช่ครับ
นโยบายของรัฐบาลนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะฮะที่จะหล่อเลี้ยงให้เกษตรกรเนี่ยยังสามารถเป็นเกษตรกรอยู่ได้
ถูกต้อง ครับระดับนโยบายก็ต้องคุมนโยบายแล้วนะว่าตกลงพืชจะให้เกษตรกรปลูกอะไรตลาดจะช่วยยังไง
ครับ
ส่งออกจะไปแค่ไหนอย่างเงี้ยมันจำเป็นนะที่จะต้องบูรณาการกัน
แหมเปลี่ยนแปลงเยอะแบบนี้อนาคตเกษตรกรในประเทศไทยซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยเนี่ยจะลดลงไหมฮะ
ผมคิดว่า ขณะนี้เองเนี่ยนะฮะ เกษตรกรที่วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเอ่อเราก็กังวลว่าเจเนเรชันถัดไปเนี่ยเขาจะไม่ทำแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะฮะ
ครับ
เราจะเป็นยุทธศาสตร์ครัวของโลกถ้าเราไม่ปรับตัวเองเราจะเป็นครัวของโลกได้อย่างไร นะครับเพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปสภาพอากาศเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์โคงโลก จะคงอยู่กับประเทศไทยก็ต้องปรับตัว ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการชวนพี่น้องมองบ้านเมืองนะครับ สภาพอากาศเปลี่ยนไป พี่น้องประชาชนก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดได้ จริงๆโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลาจากอดีตถึงปัจจุบัน แต่ที่มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะมีการปรับตัวเอง ดังนั้นสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้ ถ้าเราปรับตัวเองก็ยังสามารถที่จะประกอบอาชีพได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิมนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับที่วันนี้มาให้ความรู้
ครับสวัสดีครับ
กับพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็เชื่อว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่เฉพาะกับเกษตรกรครับกับพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยก็จะได้ทราบถึงสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดแบบนี้นะครับ
ครับผม
พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ